ป หก นะครับ
ครับ
ช่องวิ่งที่หนึ่งสีฟ้า
ช่องที่หนึ่งนะครับ
ช่องวิ่งที่สองสีเหลือง ช่องวิ่งที่สามสีเขียว และช่องวิ่งที่สี่สีแดงครับ
ครับผมสีสี สีแดงนี้พี่เบอร์ดี้ครับสี เขียวพี่ลิลลี่ครับสีเหลืองพี่แฟรงกี้ครับแล้วก็สีฟ้าพี่ต้นข้าวนะครับรุ่นใหญ่ครับตอนนี้ลองดูตรงนี้ครับ
ไปที่เขาโค้งนะครับ รุ่นนี้เป็นกลุ่มที่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบลองดูครับลองดูเข้าประจำที่แล้วครับ
ต้นข้าวฟังกี้ ลิลลี่และ
ออกตัวมาครับออกตัวมาแล้ว
เบอร์ดี้ ออกตัวมาแล้ว
ตอนนี้สีอะไรเนี่ยสีแดงสีแดงยาวไป
เบอร์ดี้นำยาวมา เบอร์ดี้
มาด้วยสีแดงครับแดงเหลือง
ฟังกี้
เขียว
อ่าสามคนนะ
เออ แล้วอะไรต่อ
เบอร์ดี้ฟังกี้ลิลลี่ นี่นะครับ
ซูซี่
เป็น
เอฟซี
แดงเหลืองเขียว
เออ
รายการต่อไปครับนี่ก็ลูกใหญ่
นี่ นี่แข่งเดียวไม่ขำไม่สนุกเลยเหรอ
รุ่นนี้นะครับเป็น
อะไรนะตากแดดจนเพี้ยนแต่
รายการที่ ยี่สิบสอง ครับวิ่ง หนึ่งร้อยเมตรชายป
ครับ
หก กลุ่มที่หนึ่งครับ
เชิญครับ
ช่องวิ่งที่หนึ่งสีเหลืองช่องวิ่งที่สองสีเขียวช่องวิ่งที่สามสีแดงและช่องวิ่งที่สี่สีฟ้าครับ
ครับ
ช่องเอ่อนี้ ให้สังเกตสีฟ้ากับสีแดงนะครับ
เอ้สีเขียวก็มีดีคอยดูคอยดูสีเขียวก็มีดี
อ่ะ ได้เปรียบ ได้เปรียบที่รูปร่างนะครับ
สีเหลืองก็มีดีครับมามา
โอเค เดี๋ยวเราจะลงมาดูกัน
สีแดงก็จำ
ดูความจัดของเขาว่าเขาจะเร็วแค่ไหน
ครับ
อ่า
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกข้าวลูก ตอนนี้กรรมการกำลังเคลียร์ช่องวิ่งอย่าลงมานะลูกสีเขียวอย่าลงมา